สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้านี่ Mitsubishi X-Force Hybrid นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทดลองขับ ในสถานการณ์จริงนะ สถานการณ์จริง เราจะพาขึ้น M81 นะครับ M81 ไปเมืองกาญไปกลับก็สัก 200 กิโลนะครับ แล้วจะมาสรุปตัวเลขการประหยัดน้ำมันให้ดูว่า เจ้าตัวนี้ในสถานการณ์จริงที่แบบว่าขับจริงนะครับ ความเร็วจริงนั่งปกติ 3 คนเนี่ย เราจะใช้ น้ำมันไปเท่าไหร่นะครับ กี่กิโลลิตร หรือ กิโลละกี่บาทนะครับอ่ะไปแล้วครับ นี่นะครับเจ้า X-Force Hybrid เป็นตัวท็อปนะครับ ไปกันเลย อ่ะครับ เริ่มสตาร์ทเดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมันฝั่งตรงข้ามนะครับ ไป อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊ม PT ฝั่งตรงข้ามโชว์รูมนะ ก่อนอื่นเรามา เซ็ตลมยางกันก่อนนะ เพื่อความชัวร์ในการขับขี่ทางไกลนะครับ อ่ะตัวนี้ เราก็จะตั้งไว้ที่33นะครับ ลมยางตั้งไว้33 4ล้อเลยนะ โอเค ก็ตอนนี้เรา เติมน้ำมันที่ปั๊ม PT นะครับ ฝั่งตรงข้ามนะ เต็มถัง
มันเต็มอยู่แล้วไหมพี่
มันได้แค่นั้นแหละ
อ๋อมันได้แค่นี้ใช่ไหมพี่
เต็มแค่ตัดพอ200 150ได้ครับ โอเค ครับ ตอนนี้เต็มถังนะ ตอนนี้น้ำมันเราอัดได้แค่150โอเค อันนี้น้ำมันเราเต็มถังแล้วนะครับ ลมยางอยู่ที่33นะ แล้วก็น้ำมันเต็มถังนะครับ ต่อไป set trip A trip B ก่อน เซต0นะครับ trip A เซต0โอเค เดี๋ยวออกเริ่มเดินทางเลย ครับ ตอนนี้เราออกจากปั๊มมาแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะขึ้น M81 นะครับ ไป เส้น M81 กาญจนบุรีนะ ก็ ไปกลับไปก็สัก97กิโลแล้วก็ ไปกลับเราจะวิ่งให้ได้สัก100โลนะ ไปกลับก็เอาเฉลี่ยแค่200โลพอว่าเราใช้น้ำมันไปเท่าไหร่ อันนี้เรานั่งกัน3คนนะครับ นั่ง3คนนะครับ ความเร็วก็100บวกลบนะครับ ไม่ได้ซิ่งมากมายนะเนี่ยจะขึ้น นี่ขึ้นทางด่วนนะครับ M81 นะ ขวามือก็จะเป็น เซ็นทรัลเวสเกตครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูให้เห็นเซ็นทรัลก่อนนี่เป็นอีเกีย นะครับต่อหม้อบังนิดนึง ก็จะใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับเพราะเราไม่ได้ซิ่งมากนะอันนี้เซ็นทรัลนะอีเกียนะครับเราขึ้นทางนี้แล้วก็ เดี๋ยวจะ ถ่ายระหว่างทางให้ดูด้วยนะครับ การขับขี่เทคนิคการขับขี่ต่างๆนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ย จะสรุปตัวเลขให้ดูว่ามันประหยัดน้ำมันกี่กิโลลิตรนะครับสรุปเป็น2แบบก็คือกี่กิโลลิตรกับกิโลละกี่บาทนะครับกิโลกี่บาทเนี่ยก็คือมันสมมุติว่าเราวิ่ง200โลเนี่ยกิโลละ2บาทเนี่ยก็คือเราใช้น้ำมันไป400บาทมันก็จะคำนวณง่ายสำหรับการเดินทางต่างๆนะครับตอนนี้เราอยู่บนทางด่วนตอนนี้ก็จะกำลังจะผ่านด่าน บางใหญ่ นะครับโอเคตอนนี้เราผ่านด่าน ลงสะพานมาแล้วนะนี่ผ่านด่านบางใหญ่นะอีกไม่กี่วันนี้ก็จะเสียตังค์อันนี้ด่านบางใหญ่นะครับก็จะเสียตังค์ผ่านด่านแล้วนะจะเก็บตังค์แล้ว ง่ายๆครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปตอนนี้ลมยาง33นะครับความเร็วใช้งานเราก็จะใช้ประมาณบวกลบ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับบวกลบปกติไม่ได้เน้น ขับขี่แบบช้าๆแบบประหยัดเอาตัวเลขนะเราจะขี่กันแบบปกติเลยที่คนส่วนมากใช้กันก็คือ100บวกลบนะครับมีแซงมีอะไรเป็นตามจังหวะเรื่อยเปื่อยเลยนะครับ โอเค เรามาถึง ดูป้าย ทางออกอีก2กิโลนะจะสุดสายแล้วทางออกกาญจนบุรีพนมทวนนะการเดี๋ยวออก การก็เป็นซ้ายนะออกซ้ายแล้วพนมทวนขวา นะครับสุดทางด่วนนี้ก็97กิโล เดี๋ยวเราจะไป วิ่งต่อให้มันครบ100โลนะแล้วก็วนกลับจะได้เป็น200กิโลนะครับประมาณนี้ นะ โอเคเดี๋ยวขากลับ เราไปสรุปตัวเลขกันที่ปั๊มอีกทีว่าเราจะทำขับในสภาวะใช้งานจริงๆเนี่ยมันจะได้ ค่าตัวเลขที่มันประหยัดน้ำมัน กี่กิโลลิตรนะครับ โอเคนะทางออกข้างหน้าแล้ว นะครับก็เดินทางด้วยความเร็ว100 110นะประมาณนี้ชั่วโมงหนึ่งพอดีเลยเราขึ้นมาตอน 10 โมงนี้ 11 โมงพอดีนะครับ1ชั่วโมงนะพอดีเลยโอเคสุดนี้ด่านเก็บตังกาญจนบุรีแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะวนกลับแล้วก็ เดี๋ยวไปพักกินข้าวแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราวนกลับนะครับแล้วค่อยสรุปตัวเลขโอเค ตอนนี้ <coughs> เราไปแวะกินข้าวมาแล้วเรียบร้อย ตอนนี้วนกลับแล้วนะ วนกลับนี่ป้าย กรุงเทพนะครับ อันนี้ขึ้นด่านจากกาญจนบุรีนะ กรุงเทพนครปฐมนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปนั่นแหละ กลับบางใหญ่นะเซ็นทรัลเวสเกตแล้วก็เติมน้ำมัน ครับ เนี่ยบางใหญ่ 94 กิโลนะครับ ความเร็ว 100 บวกลบเท่าเดิมนะดูนี่นิดนึง ดูหน้าหน่อย ลมยางอ่ะตอนขามาเราเซ็ตไว้เท่าไหร่ เติมที่ปั๊มมา 33 นะ ตอนนี้พอวิ่งมาแล้วเนี่ยมันเป็น 35 นะ บางล้อ 36 ด้วยนะ เพราะว่ามันร้อน พอมันร้อนแล้วลมยางมันขยายนะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่จะเดินทางต่างจังหวัดอ่ะ ไม่ต้อง ถ้าเราเติม 35 มันจะเป็น 38 เลยนะ ถูกป่ะ เนี่ยเราเติมมา 33 มันขึ้นมา 36 เนี่ยมันขึ้นมา 3 นะ เพราะฉะนั้นเราบวกลบไว้ว่าเราจะใช้ลมยางเดินทางอยู่สัก 35เงี้ยเราก็เติมแค่ 33 นะ เนี่ยมันขึ้นมาทุกล้อเลยเท่ากันเลย นะครับ ถ้าเราเติม 35 มันจะไป 37 แข็งตลอดทางเลยนะ เพราะฉะนั้น เติมเผื่อไว้2เขาเรียกอะไร2ปอนด์ นะครับ ประมาณนี้ โอเค ตอนนี้ก็ ถึงด่านบางใหญ่ข้างหน้านะ ถึงด่านแล้ว ก็ไม่รวม204 โล 204 โลแล้วนะนี่ เข้า ด่านบางใหญ่แล้ว นี่ช่อง M4 แล้วเนี่ย ใครเผลอวิ่งนี่ยาวเลย ด่านเก็บตังก็เตรียมจะเก็บแล้วนะ ที่สอง เก็บสิ น่ะขึ้นสะพานเดี๋ยวเราไปลง บางบัวทองใช่ไหม จะแวะเวสเกตก่อน โอเค ตอนขากลับเนี่ยมองป้ายนี้ให้ดีนะ คนที่จะไป เขาเรียกไปทาง
อะไรเหรอ
ตลิ่งชัน ไปทางตลิ่งชันเนี่ยนี่ต้องมองป้ายนี้นะตลิ่งชันพระประแดงอ่ะ มันต้องไปซ้ายนะ มันจะค้านกับความรู้สึกหน่อยนะ คือปกติเราต้องมีชิดขวาใช่ไหมไม่ใช่นะ มันต้องซ้ายก่อนแล้วถึงจะขวานี่ตลิ่งชัน
อ๋อ
นะตลิ่งชันบางบัวทอง ต้องไปซ้ายก่อน ต้องไปซ้ายก่อนแล้วถึงจะขวาข้างหน้านะ ก็ตอนนี้ดูน้ำมันคร่าวๆนะก็ ยุบไปประมาณ2ขีด เดี๋ยวเราไปเติมดูว่ามันจะเท่าไหร่เนี่ยบางบัวทองซ้ายตลิ่งชัน
อื
จะไปขวานี่นะ
มอืม
แต่อันตรายนะตรงนี้ต้องใช้ความเร็วต่ำๆนะใครมาเร็วๆนะแหกโค้งลงไปนะ
อืม
อ่ะเวสเกตนะ
อ
ขวามือื
ม
โอเคเดี๋ยวเราจะวนไปเติม น้ำมันปั๊มเดิมนะปั๊มพีทีที่เราอยู่หน้าโชว์รูมนะ โอเคเดี๋ยวมาสรุปตัวเลขกัน
สวยใช่ตอนลงเมื่อกี้ ดูดีใช่
อ่ะตอนนี้มา ถึงปั๊มแล้วนี่ อ่ะถึงปั๊มแล้วนะครับ เดี๋ยว ดูตัวเลขกัน อ่ะดูตัวเลข นี้ก่อน ได้ทั้งหมด เดี๋ยวนะ นี่นะ300เต็มถังอยู่ที่380ก็ ตอนนี้เราใช้น้ำมันไป380บาทนะกับ ที่200นิดๆ200กว่ากิโล นะครับ เดี๋ยวไปคิดเฉลี่ยดู นะครับ โอเค380 บาทกับน้ำกับกิโลที่เราวิ่งคือ200เดี๋ยวนะ215 กิโล นะ น้ำมัน380 บาท215 กิโล ครับ ตอนนี้มาถึง โชว์รูมแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คำนวณจากหัวจ่ายเมื่อกี้ที่เติมเต็มถังกลับไปครั้งล่าสุดนะ ได้ตัวเลขมา 2 ตัวเลขนะครับ ก็ ตามนี้เลยสรุปเราวิ่งไปเนี่ย 215.8 กิโลนะ เราเติมน้ำมันกลับเข้าไปเต็มถัง 380 บาท นะ เดี๋ยวไปดูตัวเลขนี้ นี่ นะ ตัวเลขนี่ วิ่งไป 215.8 กิโลเมตรนะ แล้วก็จำนวนเงินที่เติมน้ำมันกลับไปเมื่อกี้นะ 380 บาทเต็มถังนะครับ ก็จำนวนลิตรก็ ใช้ไปทั้งหมด 12.3 ลิตรนะ ที่ไปกลับการเมื่อสักครู่นะครับ วิ่งแบบปกตินะ น้ำมันเฉลี่ยตอนที่เราเติมอยู่ 30.9 บาทต่อลิตรนะ เป็นแก๊สโซฮอล์95 นะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนี้นี่ตัวเลขที่ได้มาเป็นนี้เป็นตัวเลขจริงๆที่เราวิ่ง วงเล็บก่อนนะ ผมเปิดแอร์ 24 ลมยาง 33 นะ แล้วก็ นั่ง 3 คน วิ่งแบบปกติแซงปกติ 100 ถึง 110 บางช่วงมี 120 นะ บวกลบ วิ่งเฉลี่ยแบบปกติเลยนะครับ ก็เราวิ่งไป 215.8 กิโลนะครับ แล้วก็เราใช้น้ำมันไป 12.3 ลิตรนะ หารกันก็ได้ 17.5 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็อันที่2อันนี้ผมชอบอันนี้มากกว่านะ ฟังง่ายเข้าใจง่ายดีนะ ก็เราใช้น้ำมันไปทั้งหมด ที่เติมกลับเมื่อกี้ ที่ปั๊มนะ 380 บาทนะ แล้วเราวิ่งไป 215 กิโล 215.8 โลนะ จับหารกันได้นี่ 1.76 บาทต่อกิโลเมตร เพราะฉะนั้น 1 กิโลเราไม่ถึง 2 บาทนะ 1.7 บาท อันนี้ ให้เราเห็นว่าคือไง 1.7 เนี่ยเท่าเอาง่ายๆ ถ้าเป็นรถน้ำมันเราวิ่งกันอยู่ 3 บาทต่อกิโล นะครับ รถไซส์เนี่ยนะวิ่งอยู่ 3 บาทบวกลบต่อกิโลนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรถไฟฟ้าประหยัดกว่านี้เป็นรถไฟฟ้าก็ตกอยู่ ประมาณ 1.5 ประมาณบาท 50 เอาง่ายๆ รถไฟฟ้านะที่เขาชาร์จตามปั๊มนะได้ 1.5 เพราะฉะนั้นก็ตัวเลขผมว่าเป็นที่น่าพอใจนะ คิดง่ายๆนะตอนนี้บาท 70 นะ บาท7บาท 1.76 บาทต่อกิโลนะ ตีละบาท 70 บาท 80 ประมาณเนี้ยสำหรับรถไฮบริดนะ วิ่งสบายๆเลยนะ ตามนิสัยไม่ต้องคือแซงอะแซงได้ปกติเลยไม่ต้องอะไรเพราะเมื่อกี้ผมขับอะแซงรถไฟฟ้าหมดเลยนะ เพราะว่าพวกรถไฟฟ้าจะค่อยๆวิ่งแบบใช้ความเร็วต่ำมากๆนะ จะไม่ค่อยแซงใครนะ อันนี้เราแซงไปแบบ ตามระยะปกตินะ ใช้เวลาไปกลับก็2ชั่วโมงนะ ไปชั่วโมงกลับชั่วโมงหนึ่ง วิ่งอยู่บาท76 1.76 บาทต่อกิโลเท่านั้นนะ เฉลี่ยได้อยู่ 17.55 กิโลเมตรต่อลิตร โลละบาท 70 นี่ดีมากนะ เพราะว่าอย่างที่บอกรถไฟฟ้า โลละบาท 50 นะ แต่ถ้ารถไฟฟ้าที่ชาร์จบ้านก็ประมาณ 75 สตางค์ต่อกิโลนะ แต่ชาร์จตามปั๊มก็โลละบาท 50 ตัวนี้ ประหยัดใกล้เคียงรถไฟฟ้าและอีกนิดนึงก็รถไฟฟ้านะ คิดว่า ประมาณนี้เท่ากับใช้อีโคคาร์ประหยัดนะ แต่ว่าเราได้รถใหญ่ ห้าที่นั่งใหญ่ ๆ เลย อัตราเร่งดีขับ ปกติเลยนะครับ ก็สรุปได้เท่านี้ครับตัวเลขที่เราคิดให้ดูขับแบบจริงๆไม่เน้นประหยัดเปิดแอร์24 ด้วยเพราะผมขี้ร้อนเปิด 25 แล้วมันร้อนนะ รถไม่ได้ติดฟิล์มด้วยเปิด 24 เลยนะครับ วิ่ง 3 คนครับประมาณนี้ โอเค ขอบคุณครับ